สวัสดีค่ะ ฝึกอ่านผันวรรณยุกต์ภาษาพาที ป หนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เกา เกา เก่า เก้า เก๊า เก๋า เฉา เฉา เช่า เฉา เชา เชา เช่า เช้า แจ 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 แจ้ แจ๊ แจ๋ แห แห่ แฮ่ แห แฮ แฮ แฮ่ แฮ เจอ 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 เจ้อ เจ๊อ เจ๋อ เผอ เผอ เพ้อ เผอ เพอ เพอ เพ้อ เพ้อ เบือ เบือ เบื่อ เบื้อ เบื้อ เบือ เสือ เสื่อ เสื้อ เสือ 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 เสื้อ เสือ